สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกแล้ว Pond Bim Travel ครับ หลังจากที่เราก็ หลายๆ 2-3 คลิปที่ผ่านมาเราก็จะอยู่กันในเมืองเนาะ ไปกินอะไรนะก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างใช่ไหมเราก็ ไม่ได้มาลิ้มรสความเผ็ดร้อนนะครับมานานสักพักแล้ว นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะอ๋อล่าสุดเรามีคลิปหนึ่งเธอ ไปเนี่ย
ไปไหน
ครัวลุงอาร์ตอะครัวผู้ใหญ่อาร์ตที่สุพรรณ
อืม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 
แล้วก็มีพี่คนนึงมาคอมเมนต์เราก็ไม่รู้จักหรอกเขาว่าใครนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับเพราะว่า ผมอ่านแล้วก็ รู้สึกมีกำลังใจ ซึ่งจริงๆเนี่ยคอนเซปต์เริ่มต้นของเราในการทำช่องพวกนี้คือเราไม่ได้ว่า แบบจะทำให้มีใครมาดูอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ แต่พอแบบเราก็จะทำแบบเก็บไว้ดูเล่นอะไรเงี้ยผัวเมียดูกับที่บ้านหมาม้าอะไรเงี้ยครับ แต่พอแบบมีคนมาคอมเมนต์เราก็เริ่มรู้สึกดีนะฮะก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม โอเคตัดกลับมาวันนี้ต่อครับ
วันนี้ไปไหน
คือเราจะไปไหนอ้าว ฉันก็จะถามเธอเธอก็มาถามฉัน
ก็ฉันจะถามเธอฉันจำไม่ได้เธอบอกว่าเธอจะไปไหนเธออยากกินอะไรนะลืม
อ๋อ เราเนี่ยก็ไม่ได้กินของโหดมานานแล้วเราวันนี้เราก็เลยอยากหาอะไรเผ็ดๆแซ่บๆหน่อยครับก็พอดีว่า ก็ไปดูมาช่องของพี่หม่อมนะเราก็ต้องให้เครดิตแกหน่อยเพราะเราก็เป็น FC แกนะ พอดีลิ้นแบบถูกจริตกันนะร้านที่แกพาไปเผ็ดๆเงี้ยพอดีเราก็ชอบเหมือนกัน ก็เลยวันนี้จะไป อะไรนะ อีทอาหารป่าครับ อยู่ที่ราชบุรีโพธารามเนาะ คืออาหารป่าเนี่ย มันก็จริงๆมันก็ชื่อมันเหมือนอาหารป่าต้องใช้เนื้อป่าเนื้ออะไรทำนะแต่ที่เนี่ยเขาจะมีอันนึงที่แปลกคือเนื้อพิเศษแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะกล้ากินหรือเปล่านะ
เนื้ออะไร
เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ เหมือนบอกเขาบอกเหมือนตัวตุ่นแต่มันไม่ใช่อ่ะ
อ่า
นั่นแหละเขาบอกว่าอร่อยเด็ดมากร้านนี้ นะชื่อออมหรืออะไรเนี่ยรสชาติมันใช้ไม่ได้จริง
เขาเรียกว่าอ้นครับลูกพี่
นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะได้เราจะสั่งอะไรกินกันบ้างนะ ระยะทางก็ประมาณสัก 70-80 กิโลนะจากบ้านผมอะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็ประมาณชั่วโมงนึงแหละครับก็ โอ้โหตอนนี้นะข้าวเช้ายังไม่กินคือตอนนี้แบบรู้สึกแบบ อยากอาหารมากอาหารเผ็ดนะหมายถึงอาหารเผ็ดเพราะเรากินอาหารรสแบบธรรมดาแบบรสไม่ได้ธรรมดารสไม่จัดจ้านมาสักพักหนึ่งละเราก็ยังเนี่ยเพิ่งจะได้ออกมา ไปหาอะไรเผ็ดๆกินกันเมื่อวานนี้ก็เพิ่งไปร้านอะไรนะบิ่ม
อ๋อข้าวหมูแดง
ชื่ออะไร
ข้าวหมูแดงธานี
โอเคร้านในวัยเยาว์ของเขา
ร้าน ใช่ร้านในวัยเย
โอเคนะ วันนี้ก็มีโอกาสก็เลยออกมาครับ โอเค แล้วถึงร้านมีอะไร เดี๋ยวเราจะมา
อัปเดต
กินให้ดู ว้าว นี่ครับ เราแม่งถึงแล้วแหละ แต่ว่า เหมือนเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าร้านแม่งปิดว่ะ เราก็ไม่ได้โทรเช็คก่อนไง เพราะว่าดูใน Google Map แล้วมันก็ดูใน YouTube แล้วเขาก็บอกว่าเขาปิดวัน ไม่ได้บอกว่าปิดวันอาทิตย์อ่ะ แล้วพอเรามาแม่งก็ปิดวันอาทิตย์ เอ้ยไม่รู้เดี๋ยวขอกลับรถไปดูก่อน แต่กี้เห็นผ่านๆมันไม่น่าเปิดเลย เราก็เลย ถ้าเกิดว่าร้านนี้ไม่ได้ ก็อาจจะไปร้านคุณพ่อเขาครับ อันนี้มันชื่อ เขาชื่อร้านอีทนะ อีทอาหารป่า แต่คุณพ่อของคุณอีทเนี่ย ก็คือ ลุงด้อนะครับ ลุงด้อนี่ก็เป็นร้านอาหารป่าที่เขาว่ากันนะ ผมยังไม่เคยมานะ ดังที่สุดในโพธารามครับ ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็จะแวะมาก็แวะมานะฮะ แต่ตะกี้มีโทรไปถามแล้วที่ร้านลุงด้อเนี่ยกันเพราะตะกี้เหมือนเห็นว่าร้านลูกเขาปิดอะเนาะ ร้านเต็มครับจะโทษกู งงเลย ไม่คิดว่าแบบ ภูทรจะแบบจะดังขนาดนี้นะ วันหลังนี้ไม่ได้ละ เดี๋ยวลองไปกลับไปดูร้านลูกเขาก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเป็นยังไงดูกันครับว่าจะได้ไปร้านไหนหรือเปล่า หรือต้องหาร้านฉุกเฉินครับ ขอบินลง emergency landing ครับ แต่ต้องดูครับสถานการณ์เป็นยังไง โอเคครับ สรุปครับ แม่งปิดจริง แต่ว่าหน้าร้านน่ะเขียนว่าปิดทุกวันพฤหัสนะ นี่วันอาทิตย์มันปิดทำไมวะ ถึงนะครับ ครัวลุงด้อ แต่โต๊ะเต็มครับ รถแม่งเต็มเลยนะตอนนี้ ก็ไม่มีที่จอดรถครับ แล้วเราคงจะไม่มีโต๊ะด้วยนะ ถ้าอย่างเงี้ย บีมเธอลงไปจองกันดิ
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวเนี่ยมันเนี่ยคนแม่งเต็มเลยเนี่ย
อืม
วันนี้ครับ ครัวลุงด้อ mission fail ครับ ตอนแรกที่เริ่มมาจากอีทอาหารป่าเนาะเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะปิดแม่งปิดร้านลูกชาย มาร้านพ่อคนยิ่งเยอะหนักเลย ตะกี้ผมไปนี่ร้านทะลักเลยแต่ผมไม่ได้เอากล้องไปถ่ายเนาะ คนแม่งรอทีเก้าโอ้โหมันคือแน่นร้านอะของอร่อยอร่อยทีเด็ดเขาแม่งหมดแล้วอะ เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยขอโทษทีมาวันหลังดีกว่าเพราะวันนี้ของเด็กๆก็หมดแล้วต้องโทรมาจองก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้โหผมไม่อยากจะเชื่อนะร้านนี้เดี๋ยวผมต้องกลับมาอีกว่ะ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ เดี๋ยวลอง test ดูดีว่ามันขนาดนี้ขนาดไหน นะเดี๋ยววันไหนมา
ต้องโทรมาจองรถกับข้าวก่อนเขาบอก
เดี๋ยววันไหนโทรมาจองล็อกกับข้าวก่อน นะครับลุงด้อนะถ้าเกิดว่าอยากจะมาก็มาวันนี้เลย ไม่รู้ไปไหนแล้วเลยจะไปลุงรงต่อ ไม่รู้จะได้กินไหมเนี่ยเฮียโคตรหิวเลยจะนี่ บ่ายโมง 40แล้วเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ถ้าไม่ครัวลุงรงค์ไม่มีอีกก็นี่นะครับ ร้านอะไรก็ได้ข้างทาง เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าเราจะได้สมหวังหรือเปล่า <laughs> ถึงแล้วครับสงสัยร้านนี้เราจะสมหวังเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปดูกัน โย่ครัวลุงรงค์ ว้าว ถึงแล้วครับร้านอาหาร ร้านที่3คงจะได้กินแล้วแหละร้านนี้ โอ้โหบิ่มเดินเร็วกับผมไหมครับเป็นวันแรกครับที่บิ่มเดินเร็วกับผมครับ สงสัยเธอคงจะเริ่มหิวครับ
ไหน
อยู่ห่าง นี่หรอ ทางเข้าครับ
อืมใช่
ครัวลุงรงค์ ใช่แล้วล่ะเนี่ย นี่ครัวลุงรงค์ นี่ฮะนี่ฮะครัวลุงรงค์ ไป แล้วเราเข้าไปดูกันครับโหน่าจะรอคิวอีกอะต้องรออยู่ดีครับคนมันเยอะวันอาทิตย์ อ๋อถ้าเกิดจะกินหมูนี่มันต้องจองเลยนะ แต่พอดีเราโชคดีครับเพราะเราไม่ชอบกินหมูหันครับ ก็เลยไม่ได้จอง สงสัยไม่ได้กิน
ตอนนี้นะครับคุณลูกค้าท่านใดจะถ่ายรูปกับลุงรงค์เชิญเลยครับตอนนี้ลุงรงค์การันตีร้านแล้วนะครับ
อ๋อนี่ครับลุงลง นี่ลุงลงอยู่ข้างหลัง พอดีเลยครับลุงรงค์
คุณลูกค้าที่จะถ่ายรูปนะครับนะและยังไงค่รับขออนุญาตนะครับคุณลูกค้าใส่แมสด้วยนะครับ
นี ครับโอ้โห
ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ
คนเยอะจริงครับ
คุณลูกค้าที่จะถ่ายรูปกับลุงรงค์ก็เชิญได้เลยนะครับอยู่ตรงบริเวณทางเข้านะครับ
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปทานอาหารครับผม ตะกี้ครับพอดีบิ่มไปเข้าห้องน้ำผมก็เลยแอบสั่งให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีนะฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนครับนี่ของโปรดของเจเขา นะแล้วก็ส้มตำหมูกรอบ ส้มตำหมูกรอบครับปลาร้านะ แล้วก็แกงคั่วปูครับ แล้วก็จะมีอะไรวะ ลืมละอีก2อย่างอ่ะ ผมว่าก็ น่าจะโอเคนะ แต่ว่าหมูหันร้านนี้สุดยอดครับสงสัยจะสุดยอดจริงเพราะว่าเขาบอกว่าต้อง จองครับ เพราะไม่จองไม่ได้ฮะตะกี้ได้ยินแว่วๆว่า เขาทำที3 ชั่วโมงนะ แล้วก็เนี่ยเจอลุงรงค์ด้วยนะลุงรงค์เขาเป็นคนเสิร์ฟเองอะไรเองนะครับ ก็โอเคแต่พอดีผมก็เขินๆนะไม่ค่อยกล้าขอใครถ่ายรูปเท่าไหร่ แต่เราก็ชื่นชมในผลงานเขาอยู่แล้ว โอเคครับแล้วเดี๋ยวอาหารรสชาติมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราชิมกันเลย
ตอนนี้อยู่ที่ครัวคุณลุงรงค์แล้วนะคะ รอโต๊ะ5 นาที คนก็เยอะเหมือนกัน แต่เมื่อกี้แอบไปเข้าห้องน้ำมา พอดีว่าคุณผู้ชายแอบสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าสั่งอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องรอดูว่าเมนูมีอะไรบ้างนะคะ
โอเค
จะกินฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนแล้วนะ ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริง
ตัวใหญ่จริงๆ
ใหญ่ตัวนี้ต้องมี500-600อะ
โอ้โห นี่
โอ้โห
อือหือ ฉู่ฉี่เข้มข้นมากเลย
อร่อยเหรอ
อร่อย ต้องกินกับข้าวนะคะ เพราะว่ามันเค็ม
เผ็ดไหมอะ
เผ็ดเค็มกลมกล่อมกำลังดีค่ะ แต่อมออกเค็มนิดนึง เพราะว่าต้องกินกับข้าวนะคะ
ตะกี้บิ่มแม่งชิมบอกปลาเนื้ออ่อนบอกอร่อยเดี๋ยวเราชิมบ้างดิ เราไม่ต้องใช้ช้อนกลางหรอก
อืม จับเลย
เพราะเรามาแค่2คนนะ นี่ครับ เชฟโต กินเปล่าๆก่อนเลยแล้วกันนะ ไอฉู่ฉี่เนี่ยที่แจ๋วเนี่ยมันต้องอยู่ที่กะทิมันเนาะใช่ไหมบิ่มเครื่องแกงเนาะ
ใช่เครื่องแกง
ลองชิมดูครับ
อืม
อร่อยว่ะ เราตามด้วยต้มยำปลาคังโก้คอตามเข้าไปเลยครับ โอเคนะ แบบ ไม่เผ็ดมากอะแต่กลมกล่อม โอเคนะ อันต่อไปครับ คั่วปูแกงคั่วปู เชี่ย
หกเหรอ
กระเด็น นี่แกงคั่วปูครับ แกงคั่วปูไม่เผ็ด กะทิเขาไม่ข้นมากนะถ้าเกิดคนไม่ได้ชอบกินแบบข้นมากๆผมว่าโอเคอะ โดยรวมแล้วก็โอเคครับ ไอ้นี่ แกงกะหรี่ปูกุ้ง ผัดแกงกะหรี่ผัดกะหรี่ปูกุ้ง ลองเทสดูครับ โอเค กะหรี่ปูกุ้งนี่ขอยืมคำไอเต้ เอาตัวรอดเอาตัวรอด เอาตัวรอดเอาตัวรอด คือร้านหนึ่งแม่ทำทุกอย่างอร่อยแม่งเป็นไม่ยาก อันนี้ครับตำปลาร้า ปูปลาร้าอะไรนะ หมูกรอบ
ปูปลาหมูกรอบ
บิ่มกินชิมแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
กินแล้วอร่อย
อร่อยเลยเหรอเผ็ดป่ะ
ไม่ค่อยเผ็ดมาก
นะปูปลาร้าหมูกรอบนะครับ โอเค
นี่น้ำผึ้งเหรอผิดแก้วอ่ะ
ออกเค็มไปนิดนึงแต่ว่า
ผิดแก้วแน่เลย
โดยรวมก็โอเคครับ อร่อยครับ จ้ะ มาก็ไม่ผิดหวัง
กินอิ่มแล้วค่ะ
อิ่มเรียบร้อยครับครัวลุงรงค์ รสชาติเป็นไงบิ่มโดยรวม
โดยรวมรสชาติโอเคนะ
โอเคเนาะ
โอเค
คือตะกี้ก็เดินมาก็คุยกับบิ่มเนาะ มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหรสชาติอร่อยแบบ แต่เอาอย่างนี้ละกันมันก็อยู่ราชบุรีนะครับ บางครอบครัวเนี่ยมีเด็กมีคนแก่มีอะไรนะ ขับรถมา พาที่บ้านมาไหว้พระมาแบบเที่ยวรอบๆเมืองจังหวัดใกล้ๆอ่ะนะ แล้วก็จะแวะมาทานนี่ครับ ผมว่าได้หรือบางคนอยากจะมากิน หมูหันก็เลยก็ได้นะแต่ต้องโทรจองนะเพราะตัวหนึ่งเขาทำ3
อืม
ชั่วโมงไง แต่คือผมกับบิ่มแนวแบบไม่เคยวางแผนอยู่แล้วแล้วพอดีหมูหันเราก็ไม่ได้
กินสองคนกินไม่หมดค่ะก็เลย
ไม่ได้ชอบกินด้วยไง คราวหน้ามาอย่างเงี้ยต้องเอาพามาม้ามาพาหลานๆมาอย่างเงี้ยกินหมูหันอย่างเงี้ยโอเค อย่างเงี้ย work นะครับ ก็ เราพูดถึงรสชาติอาหารเลยดีกว่านะ บิ่มเรามีอะไรบ้างนะ เอาเริ่มที่เธอชอบเลยก็ไอเนี่ยฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนอ่ะ
เริ่มที่อร่อย ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนอร่อยเลย ปลาตัวใหญ่แล้วก็ทอดแบบกรอบกำลังดีค่ะ
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงไอปลาเนื้ออ่อนเนี่ยเขามี2เวอร์ชันนะ มันจะมีเวอร์ชันนึ่งซึ่งเป็นเวอร์ชัน original ของที่ร้าน ตอนแรกกับผมสั่งเวอร์ชันนั้นไปแหละ แต่พอดีบิ่มเขาชอบแบบทอดไงเราก็เลยเปลี่ยน
ชอบกินแบบกรอบ
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบทอดดีกว่า ก็เดี๋ยวยังไงคราวหน้ามาเดี๋ยวลองสั่งมากินดูใหม่อีกทีนึง นะครับโอเค อันนี้ผ่านแน่นอน เพราะว่าตัว น้ำฉู่ฉี่เองอะไรก็รสดี
ๆอืม
ใช้ได้ไม่ได้เผ็ดเวอร์นะ อย่างที่สองก็เป็นอะไรนะ
ต้มยำต้มยำก็อร่อยต้มยำปลาคังอืม
ต้มยำปลาคัง อันนี้ก็อร่อย
ก็โอเคแต่ไม่ถึงกับเผ็ดเนาะไม่เผ็ดอืม
ก็ กลมกล่อมกลมกล่อม เป็นครอบครัวมานะแบบรสชาติกลางๆอะครับแต่รสชาติกลางๆแบบโอเคอะ
อืมอืมอืมใช่รสชาติแบบครอบครัวมากินกันได้อะไรอย่างนี้
ครอบครัวมากินกันได้ นะและอันที่สามอะไรบิ๋ม จำไม่ได้เว้ยเพิ่งกินไป
อ่า มีนี่เออ
อ๋อแกงคั่วปู
อืม
แกงคั่วปูเนี่ยผมว่า คือแกงคั่วมันเป็นกะทิอะเนาะมันแกงคั่วบางที่ก็จะเป็นแบบใสๆหน่อย แต่บางที่เนี่ยก็จะเป็นข้นๆหน่อยแต่ผมว่าที่เนี่ยน่าจะทำติดใสๆเพราะว่ามันมีจานนึงเนี่ยที่เป็น
อืม มันเป็นน้ำน้ำไปนิดนึงอืม
ปลาหมึกกับกุ้งอะ ปลาหมึกกุ้งผัดผงกะหรี่อะครับ
อืม
อันนี้ฮะมันก็จะดูแล้วมันใสๆเหมือนกันแสดงว่าผมเข้าใจว่าพ่อครัวน่าจะถนัดทำแบบใสๆอะนะ
อืม
แต่ก็ถือว่ารสชาติก็โอเคไม่ได้ว่าเลวร้ายกินไม่ได้นะครับโอเค
รสชาติใช้ได้ค่ะ
ครับแกงคั่วปูก็ผ่านไม่เผ็ดนะแล้วก็ต่อมาก็พูดไปแล้วต่อเนื่องแกงคั่วปูไปแล้วก็คือปลาหมึกกับกุ้งผัดผงกะหรี่เนาะ
อืม
อันนี้ก็คือจะออกใสนิดนึงจะไม่ได้ข้นเข้มเหมือน
อันนี้ก็เป็นแนวแบบ
ร้านอาหารจีนนะ
อืมเป็นแนวแบบครอบครัวครอบครัวเหมือนกัน
ไม่ได้ข้นเข้มขนาดนั้นเป็นแนวแบบไทยๆครอบครัวมากินได้ครับ
อืม
อันถัดไปเนี่ยก็คือ
อันสุดท้ายแล้ว
อะไรนะส้มตำปลาร้า
ส้มตำส้มตำหมูกรอบ อ่า
ใส่หมูกรอบหมูกรอบเขาก็กรอบนะ
หมูกรอบก็กรอบอืม
แต่ถ้าเกิดคนชอบกินหมูกรอบสไตล์หนังกรอบเนื้อนิ่มก็ไม่ใช่นะอันนี้มันจะแห้งกรอบทั้งอันเลยเนาะ
อืม
นั่นแหละ ก็หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
โดยภาพรวมนะผมว่าร้านนี้ น่ามาได้นะคุณลุงลงตอนแรกผมไม่เคยคิดจะมานะวันนี้ที่มา อย่างที่ต้นคลิปก็รู้เพราะจริงๆผมไปกินอาหารป่าร้านอื่น <laughs> แล้วมันปิดแล้วมันเต็มก็เลยมาร้านนี้นะคือร้านนี้ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยแม่งร้านดาราโปรโมทแม่งอร่อยเหรอวะใช่ไหม แต่พอมากินแล้วแบบโอ้โห
อืม
แบบ ลุงนี้กูมาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาไปหลายที่ นะโอเคบิ่มว่าไงโอเคไหม
โอเคค่ะผ่าน
ผ่านครับ
ใช่
สุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมครับ ลิ้นคนเราเนี่ยปุ่มรับรสไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ นานาจิตตังครับ มันไม่มีอะไรที่มันจะถูกใจเราทุกอย่าง แล้วก็จะถูกใจคนอื่นเหมือนกัน นะครับ ก็มากินด้วยความให้เกียรติพ่อครัวครับ แล้วก็เจ้าของร้าน นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าไปไหนก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ช่วย กดแชร์กดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับ
กด subscribe บ๊ายบาย
ตอนนี้ยอด Subscribe ของเราพุ่งพรวดกระจุยกระจายมากเลยครับผม <laughs> โอเค เจอกันฟู